คุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่กันที่เรื่องราวของทางด้านกัมพูชากันนะคะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมทางด้านของกัมพูชาเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ถึงกับทนไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมที่ชาวเน็ตบ้านเราเนี่ยนะคะได้มีการล้อเลียนค่ะเรื่องรูปกษัตริย์เขมรที่ไฟไหม้นั่นเองจนก็ได้มีการออกมาล้อเลียนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะมาล้อเลียนกันแบบนี้แต่ไม่ศึกษาดูให้ดีว่าสิ่งที่ล้อเลียนไทยเนี่ยคืออะไรก็ทำเอาหน้าหงายเงือบไปเลยสิคะคุณผู้ชมคะที่ล่าสุดนะคะทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการออกมาแชร์คลิปวิดีโอค่ะที่ทางด้านเพจ Best C Story นะคะได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับมีข้อความค่ะว่า Thailand thirty years old ซึ่งทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยนะคะก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยนะคะว่าเขมรทนไม่ได้ที่ไทยล้อเลียนเรื่องรูปกษัตริย์เขมรไฟไหม้เลยเอาคลิปนี้มาลงทำนองล้อเลียนว่าวังหรือพับผาที่ประทับไฟไหม้แต่ไม่ศึกษาดูให้ดีๆว่าสิ่งนี้เนี่ยคือเมรุลอยไม่ใช่วังหรือพับผ่าไฟไหม้แต่อย่างใดเมรุลอยคือเมรุเผาศพชั่วคราวชนิดเคลื่อนย้ายได้ของสามัญชนทำเพื่อเผาศพของบุคคลสำคัญหรือผู้มีหน้ามีตาในสังคมใครมีเงินก็สร้างเมรุลอยได้แต่ที่เขมรไม่มีแบบนี้เลยเข้าใจผิดซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอีกแล้วสิคะบางคนก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะว่าขำมากกับเรื่องนี้อีเมนบอกไม่รู้ไม่รู้รู้จักแต่ทุ่งสังหารกับรากมะม่วงเรียนวันละสองชั่วโมงก็แบบนี้แหละสมกับความรู้ที่มันมีเดิมทีวังเขมรก็เป็นแบบนี้เลยเข้าใจผิดนึกว่าเสียมเหมือนกันซึ่งบางคนก็ได้มีการคอมเมนต์ค่ะว่าเจ้าวัฒนธรรมแบบไหนไม่รู้จักเมรุลอยสงสัยบ้านมันใครตุยก็เผารวมๆฟังรวมๆกันไปไม่มีการจัดงานให้สวยงามโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนะคะหลังจากที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชานั่นเองที่ทนไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องที่ชาวเน็ตประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะได้มีการล้อเลียนเรื่องรูปกษัตริย์เขมรที่ไฟไหม้ในคืนวันเขาดาวที่ผ่านมานี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมก็แหมทำเอาใครหลายๆคนนะคะต่างก็มองเหตุการณ์นี้เลยค่ะว่าเป็นลางอะไรหรือเปล่านะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้นี้เกิดขึ้นนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแหมงานนี้พอเพื่อนบ้านเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ยอมสิคะแหมใครจะอดใจไหวล่ะคะไปล้อเลียนเขาสักขนาดนั้นก็เลยมาทำคลิปล้อเลียนกลับแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆจะล้อเลียนเขาสักทีแต่ทำไมไหนเมนไม่ศึกษาดูให้ดีๆก่อนล่ะคะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่ล้อเลียนเขาน่ะมันเป็นยังไงกันแน่คราวหน้าคราวหลังเนี่ยก็อย่าลืมดูให้ดีๆก่อนนะคะ